สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อู้ หินปูนแล้วสวัสดีครับ เข้าสู่ช่องนายดินดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองสมมุติกันว่ารถแมคโครผมนะ สภาพนี้ครับ ดูไว้เลย สภาพนี้นะใบแท็ก60 เซนครับ มุ้งกี5ฟันทรงมุ้งกีสวย อาร์มบูมล้าวดาม โอ้ ดามตรงท้องอาร์มหน่อยนึงครับ สมมุติว่า ถ้าจะขาย ได้เท่าไหร่ครับคันนี้ เนี่ย ให้พี่ๆดูเลยครับดู เอาความเร็วครับความจัดจ้านของเขาดูเอา นี่ เป็นดินปวกนะครับเป็นดินปวกมีความแข็งนะครับไม่ใช่ลอกดินนาดินทรายแบบทรายล้วนนะ นี่ เป็นปวกครับดูเลย คันนี้ ถามว่าไฟฟ้าครบไหม ไฟฟ้า ขาดเตากับกระต่ายครับเดินกระต่ายไม่ได้ นะครับคันนี้นะครับ ไฟท้ายออกนะครับไฟท้ายออกระบบเต็มคันนี้นะครับ นี่ สภาพตามนี้ครับสภาพตามนี้เลย ตามที่เห็นนะ ใบแท็กเต็มครับโซ่เต็ม โซ่เพิ่งเปลี่ยน เมื่อประมาณเดือนตุลาครับ โซ่เป็นของ KC ครับ คันนี้ นี่ดูสภาพเลยเอา ให้ดูจ่าๆครับนี่ ดูเลย สวยไหมครับ เอาผมจะบอกนะคันนี้ผมซื้อมา 901,000นะครับ3 ปีย้อนหลังไป 901,000นะครับคันนี้ ทะเบียนอีก 30,000นะครับเป็น 904,000นะครับคันนี้ผมซื้อมานะครับ สาเหตุที่ซื้อมาแพงในสมัยนั้น3 ปีย้อนหลังไปก็เพราะว่า บูทสลักบูมแขนอาร์มเต็มหมดนะครับคือเขาเปลี่ยนมาใหม่ๆเลย คันนี้เก่านอกมา1 ปีแล้วก็ มี เสียธีรวุฒินะครับไปซื้อมาพ่อค้านะครับไปซื้อมาจอดขาย นะครับ ผมไปเห็นผมก็ชอบแล้วก็ถูกใจเลยคันนี้ เพราะว่าใบแท็กไม่มีงอใบแท็กเต็มใบแท็กหนานะครับคันนี้ ใบแท็กหนา อาร์มบูมสวยครับมุ้งกีทรงมุ้งกีสวยมาก เดี๋ยวให้ดูเลย นี่บั้นท้ายครับบั้นท้ายอวบๆนะ นี่คือฝั่ง ไหนวะ ฝั่งขวาอู้ยกเลย อู้โดนตอโดนตอ ฝั่งขวาครับนี่คือฝั่งขวา ก็คือ ตรงบูมนะครับตรงบูมมีดามแตกไม่เยอะครับแตกประมาณ1 นิ้ว ผมก็เลยทำการจับดามก่อนเลย กว่า ถ้าเราดามช้ามันจะลามครับมันจะแตกลาม บุ้งกีก็เสริมด้านหลังด้านข้างด้านหน้านะครับฟันก็เปลี่ยนเป็นของ140มาจากเดิมเป็นของ PC 60ฟันเล็กครับผมก็เปลี่ยนเป็น140เหงือกใหญ่ฟันใหญ่ขึ้นมานะครับให้อายุการใช้งานมัน นานขึ้นนะครับราคาฟันก็เท่ากัน ผมไปซื้อของ60ก็350มาซื้อของ140ก็350เหมือนกัน ผมก็เลยลงทุนเปลี่ยนเหงือกครับ ให้มันจบไปเลย ก็หมดปลาเข้าไปทั้ง ดามความแข็งมุ้งกีเข้าไปอีกก็หมดประมาณ 14,000 ครับหมดประมาณ 14,000 เฉพาะบุ้งกีนะ คันนี้นะครับ ทะเบียนครับทะเบียนพร้อม ภาษีต่อทุกปี ไม่มีขาดนะครับปีนี้ผมว่าผมจะแจ้งจอดนะ ผมว่านะ หรือไม่งั้นผมอาจจะไม่แจ้งครับก็จะปกติไปเลย ต่อปกติครับภาษีประมาณปีละ 6,000 กว่าบาท 7,000 ไปตอนนี้เจอดินหินปูนนะครับ งัดต่อแก นี่ก็มีแต่ตอแกครับ นี่ ดูจานพิวเขาจะทำยังไงไม่รู้ จานพิวก็เริ่ม เก่งขึ้นทุกวันนะครับขับมา3 ปีแล้วก็เริ่มเก่งขึ้นเริ่ม มีประสบการณ์มีมุมมี เหลี่ยมนะครับเริ่มทำเป็นแล้ว ปีแรกเนี่ยผมปวดหัวมากนะครับเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ผมปล่อยเลย จากคนไม่เคยเป็นอะไรมาสักอย่างนะครับขับเป็นเฉพาะมอไซค์ รถปิกอัพก็ขับไม่เป็นรถดำก็ขับไม่เป็นรถ10 ล้อก็ขับไม่เป็นอู้จะออกแล้ว รถแมคโครขับไม่เป็นครับผม จับฝึกหมดเลย เป็นทุกอย่างครับตอนนี้ จานพิวก็ รถเกี่ยวก็ขับเป็นนะครับผมก็หัดให้หมด ฝึกให้หมดนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมนะครับ ความรู้ติดตัวเราไปเรามีเราก็ต้องแบ่งให้น้องให้ คนรู้จักไปนะครับ ดูเลยครับคันนี้ ถ้าจะขายนี่ ได้สัก75ไหม80ไหม เนี่ยได้สัก800,000ไหมเนี่ย ดูความเร็วของเขาเอาครับ นี่แหละ พี่วุฒิมาลองครับพี่วุฒิยัง ติดใจไม่หายเลยพี่วุฒินะครับพี่วุฒิมาลองแล้วก็โอ้ สุดยอดครับเสียดินนะครับพี่วุฒิบอกเลยยังเร็วเหมือนเดิม ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับ นายดินดัมซิ่ง ทรัพย์สิงห์ทอง เนี่ยนี้มุมด้านซ้ายนะครับของเขาสวยเหมือนเดิมนะครับ มาร์คทรี ก็เป็นรุ่นในตำนานนะครับรุ่นที่ว่าอายุ30 ปีแล้วยัง ยอดฮิตแล้วก็ยอดนิยมเหมือนเดิมราคาไม่มีตก นะครับรถสภาพนี้ หายากครับมาร์คทรีสภาพนี้หายากมาก ผมเห็นทีแรกนี่ ผมตัดสินใจซื้อเลยครับนี่ ไม่ไปดูเยอะครับถ้าถูกใจก็ใช่เลยแพงไม่เกี่ยวครับ เราซื้อมาใช้งานครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อจะ ซื้อมาขายไปนะครับ กินกำไรเล็กๆน้อยๆไม่เอา ผมเล่นแบบซื้อมาใช้งานเลยครับ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเราก็ให้ช่างมาดู กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนกล่องไฟควบคุม 9,000 เปลี่ยนกล่อง 9,000 ผมลืมไปผมลืมบอก กล่องไฟควบคุม 9,000 ครับคันนี้ ของเดิมมันไม่มีเสียงร้องครับ มากับผมใหม่ๆมันก็ร้องติ๊กติ๊กติ๊ก พอนานวันนานวันเข้ามันก็ไม่ร้องครับระบบหน้าจอมันก็ไม่โชว์ ไฟน้ำมัน ก็ไม่โชว์ไฟความร้อนก็ไม่ขึ้น ผมก็เลยเปลี่ยนกล่องครับ 9,000 บาทก็เรียบร้อยครับปกติเหมือนเดิมเร็วเหมือนเดิม เสียงเดียวคันนี้ไม่มีกระต่ายนะครับไม่มีกระต่าย ไม่มีเยิ้มครับ แห้งกริบ อาร์มบูม แห้งครับไม่มีเยิ้ม อู้ ตาย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ FC ลองเดาราคาให้หน่อยครับว่าราคาเท่าไหร่อู้ อย่าเอาเกินจริงนะครับอย่าดราม่าผมแล้วกันโอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ